จารย์
วัดพระกริมกลับต่างน้อยอยู่
อ๋อ แต่ลงวัดอยู่แล้ว
ลบไม่ตกแล้ว ไปตรงเตีย
อ๋อ ไปตรง
ไปไม่ตกแล้ว
เนี่ยจนอยู่วัดน้อย
วัดพระกริม รถเครื่องยังไม่ไปตรงที่
ไอ้เมือง เอารถเครื่องไปตรงพอล่วงที่แกรับวัด
ไม่เอาไม่เอาตุกปลาไม่เอาให้300ก็ไม่เอากู ตุกปลาไม่คุ้มเลยวอนข้าวการหล่อปลดกันนี่ไตที่นี่ลอง
ลูก
ไม่ค่อยคิดที่ช่วยเลือปลาแล้ว เดินเองก็ได้เราตำเริมลามาแล้วเดินตำเริม ไปตั้งน้อยอันนี้วัดกัน ไม่พบ ไม่รมโยนในลาวดิไอ้ยา อ่อนเนี้ยตาแล้ว สำนักสงฆ์บุญรื่นฤดีโอ้ ดีไม่เข้าไปจาดเปรียงแล้ว เดินตามยาวดน จูงว่าโจรโกนกับบัว แม่จีคงไม่รู้ตัว ว่าปลาเลี้ยงวัวใจวันวอน เมื่อเจอกับแม่ชี รู้สึกบัดสีเจ็บกี่ตันได้ เวลาแม่จีเข็นข้าวอายไม่โรดใจใจล่วงตื่นเตอ เราปลาบ้านบ้านเราปลาเลี้ยงวัว ซากรัวจีไม่สนใจ เราปลาบ้านบ้านปลาลูกวัดไม่สะรอย ไม่โดนใจเหมือนเจ้าอาวาสเราปลาบ้านบ้าน
มึงกับกูมีหน้าที่จะต้องทำดูแลน้องกันดีค่ะ แล้วก็กูมีหน้าที่จะต้องป้าคืน มึงมีหน้าที่ตักน้ำใส่โอมนะเพราะวันนี้พวกแกเรามาตายปะหน้าแค่กันว่า ถ้าสมมติว่าเคยแพ้ คนนั้นตักน้ำขันป้าคืนขัน ถ้ากูแพ้ถ้ามึงแพ้มึงตักน้ำขันป้าคืนขัน แต่ถ้าว่าสมมติกูชนะถ้ามึงนะกามึงตาแต่ป้าคืนกูตักน้ำเอง เฮ้ย ให้มันหยุดติดตามวิธี มึงบอกกันที มึงฟังให้เข้าใจนะ มึงฟังเลยคิดกัน คือต่อเดียวถ้ามึงแพ้กูอย่ามา มึงตักน้ำกัน พาฟืนกัน ถ้ากูนะมึง ถึงมึงพาฟืน กูตักน้ำเอง มึงไม่ต้องเหนื่อยแล้ว เออ ไม่เหนื่อยแรง กูทำสิ่งเดียวเหรอ ตายมาเร็วๆ ตายนะ กูตายไอ้ เออ กูตายว่ากูเป็นหนังร้านอาหารแห่งหนึ่ง เออ หนังร้านอาหารแห่งหนึ่ง กูสั่งเหล้ารีมาขวดหนึ่ง ก็คิดกลมละ 400 บาท รีกลม 400 เออ ถึงหมูทอดจานหนึ่ง 80 ต้มยำหม้อหนึ่ง 120 เท่ากับกี่บาท เหล้ารี 400 หมูทอด 80 80 408 ถึงเหล้า ถึงกะต้มยำ 120 120 เท่ากับ 600 ผิด แต่เท่ากับกี่บาท เท่ากับ 200 เดี๋ยว 400 นู่น ไอ้นู่นค่าเหล้า กูแหลงเท่ากับนี่ อ้าว ปัญหาเป็นไรกันนะ ตายเลย ตายไอ้นะ เออ ตายว่าขนมอะไร เออ